ณสีเลสีเลนะนะฮะเก้าเก้าจบนะครับ วัดอุทยานนะครับ เป็นคำท่องของหลวงปู่เพิ่มนะครับเศรษฐีเรือทองนะฮะ เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านท่องกันมา ตลอดนะครับ ท่องแล้วก็โชคลาภเงินทองก็จะมาสำหรับวันนี้ก็ได้มากราบไหว้ท่านแล้วก็ ถวายสังฆทานนะครับท่านเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เจ้าถิ่น
นี่นี่นี่อยู่นี่
เต็มเลยฮะ
นี่วันนี่ขวามือนี่นี่ขวามือนี่
เจ้าถิ่นเยอะมากครับตอนนี้เราจะมาทำบุญเก้าวัดนะครับ อันนี้ อยู่ที่ วัด โอ้ดูฮะ คงลงไม่ได้ครับวัดนี้อันนี้วัดอะไรนะ
บางไกลเนาะ
วัดบางไกลนอกนะครับ รู้สึกก็ญาติโยมก็คงจะ ลำบากนิดนึงเจ้าถิ่นเยอะครับนักเลง
น้ำขึ้นเต็มเลย
งั้นเดี๋ยวเรา
เขาต้องสร้างตรงนี้แน่เลย
ไป อีกวัด
นี่มาดูดีโบสถ์
ใช่
ที่
ตรงนี้ครับโบสถ์ โบสถ์ที่จะสร้างนะฮะนี่ไงนี่นี่มณฑปนะเขาเรียกมณฑป นะครับก็ มี เลขที่บัญชีของวัดนะครับเข้าไปดูในเพจก็ได้ครับเดี๋ยวลองทิ้งไว้ให้ก็ได้ ร่วมกันสร้างอุโบสถโบสถ์นะฮะแต่หลวงพ่อท่านนะครับต้องช่วยดูแลเรื่องลูกน้องหน่อยฮะลูกน้อง
โอ้
เยอะมากเลย
โอ้โห คอกเดียวกัน
อาจจะโดนลุมกัดชาวบ้านจะกลัวหรือเปล่า แต่หมาหมาบางที่ก็
อาจจะไม่กัดหรอก
จะไม่กัดนะครับแต่ไม่ค่อยปลอดภัยไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปวัดอื่นนะฮะ
วัดบางไกลนอก
ที่
อุ้ย
วัดอุทยานนะครับ
เหมือนหลวงพ่อกลวยเลย แต่คล้ายๆนะ
ที่วัดอุทยานนะครับ
ตำนานเรือทองเศรษฐี
เรือทองเศรษฐี เฮ้ยเรือเรือทองเศรษฐีก็คนละวัดไม่ใช่วัดนั้น
เราเข้าด้านนี้ป่ะ
เข้า เข้าได้สองทางเข้าดีเลย
เออเข้าด้านนี้ดีกว่าอันนี้น่าจะดีกว่า
เรือทองเศรษฐีไม่ไอไม่ไม่ใช่วัดนั้นคนละวัด วัดนี้ที่มีปลา อยู่แป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวพ่อการหิวข้าวเดี๋ยวจะไปวัดนั้นวัดนั้นชื่อวัดไอ้นี่ บึงวัดฉักอะไรอะไร มาวัดอุทยานนะครับ
โบสถ์นี่ไง
เนี่ยไหว้ เรือทองเศรษฐีนะครับ
เฮ้ยนี่ไงคะ เฮ้ยเขามีงานอะไรอ่ะ สวยจัง งานภาวนาเศรษฐีเงินล้านสาธุ
เศรษฐีเงินล้าน
ยี่สิบหกพฤศจิกา โอ้
หกก็พรุ่งนี้
นึกออกแล้ว ที่มันเคยมาตรงนี้แต่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ที่ให้อาหารปลาเออ
ให้อาหารปลา นี่นี่มีเรือ
อ๋อเขาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นี่ไงนี่เราขึ้นไปจอดตรงนู้นน่ะจำได้
เนี่ยหลวงปู่ หลวงปู่เพิ่มมงคลทรัพย์ จริงจอดข้างล่างเลยก็ได้
จอดตรงนี้แล้วกันเนาะ
ง่ายๆกว่า
เออ ไป ตรงนี้มาไหว้ โอเคโอเคแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวไว้แป๊บนึงแล้วไปเลยลูก เข้า มาตรงนี้
เดี๋ยวแม่ไปส่งกัสก่อนแล้วเดี๋ยวอาบน้ำนะลูกแม่จะมา
พุ่มบาท
มา ค่อยๆ พญายมราชเป็นท้าวเวสสุวรรณทรงเป็นพยานสักขีพยานในครั้งนี้ในการทำบุญทำสังฆทาน ขอจงโปรดให้ศักดิ์ เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวร รวมถึงเทพเทวดาที่ที่สามารถทำบุญได้ทำเป็นสิ่ง
เสร็จภารกิจไปหนึ่งแล้วนะครับ ที่วัดอุทยานนะครับ จังหวัดนนท์นะครับ มาไหว้ นะครับ หลวงปู่เพิ่มเศรษฐีเรือทองนะครับ ที่ขึ้นชื่อนะฮะ ในเรื่อง ค้าขายโชคลาภนะครับ เรือทองเศรษฐีนะฮะ ก็จะมีพื้นที่อุทยาน ต่างๆนะครับ เขตอภัยทานอันนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับเพราะยังเหลืออีกแปดวัดเลย วัดสวยมากนะฮะวัด อินนนทบุรีนะครับ มาประจำนะฮะ ก็ สร้าง สวยๆใกล้เสร็จหลายส่วนแล้ว อันนี้คือวัดอินนะฮะ เวลาผมมาที่นี่วัดอินนนทบุรีเนี่ย ก็จะแวะทานอาหารนะครับ ริมของ อาหารหลักสิบ บรรยากาศหลักล้านจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปทานกัน นะครับก็มี จังหวัดนนท์ก็จะอยู่ใกล้น้ำนะครับ ก็จะมี กิจกรรมให้อาหารปลาวังมัจฉานะครับ จะมีหลายวัด ซึ่งวัดอินเนี่ยก็ ใช้คำว่าวังมัจฉาเลยนะฮะปลาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับ เย็นสบายมากเลยฮะอากาศ อยู่ริมน้ำเนี่ยบรรยากาศเย็นสบาย ลมจากน้ำนะครับ ขนาด ตอนนี้ช่วงเที่ยงบ่ายแล้วอะนะครับ เพราะว่าลมจากแม่น้ำเนี่ยครับเย็นสบายมากเลย อิจฉาคนมีบ้านริมน้ำจังเลย เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันครับ จะอยู่ริมน้ำนะฮะ อากาศดีมากเลย อาหารหลักสิบแต่บรรยากาศหลักล้านจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆไปทานกันนี่ครับ ไปครับ เย็นสบาย
มาจาก การนั่งตรงนั้นฉลองการมานั่งตรงนี้
ปกติ จะนั่งห้อยขานะครับ มีโอกาสนั่งห้อยขาแต่นี้สงกรานต์ อยากจะนั่งตรงนี้นะครับ
พี่ตู่เอาอะไรข้าวผัด ข้าวข้าวการกินข้าวหมูกระเทียมไหม
อากาศดีมากครับ บ้านคุณยายริมคลองนะครับ ดูราคาครับ ดีงามมากครับ เย็นๆจริงๆครับ ต้มจืดครับ ต้มจืดสี่สิบบาทครับ ดูเลยเยอะมากเลยฮะ คุ้มนะครับ ต้มจืด สี่สิบบาท คุณ แล้วคุณดูนี่ครับ ข้าวผัดแหนมก็สี่สิบบาท โอ้ อร่อยมาก นั้นหาดูวิวครับ อาหารหลักสิบ วิวหลักล้านนะครับ เมื่อเรามาวัดอุทยานนะครับ เราก็ต้องมาไหว้ หลวงปู่สามหลวงปู่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ คือหลวงปู่เกศ นะครับ หลวงปู่นาค แล้วก็หลวงปู่นาวนะฮะ พระเกจิสามรูปนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับผม ก็คือหลวงปู่เกศ หลวงปู่นาค หลวงปู่นาวนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากเลย นะครับ คนจะมาบนก็ต้อง บนด้วยขลุ่ยนะครับ เอา ขลุ่ยมาแก้บนนะครับ มาขอ พรขอบุญบารมีนะครับ
มีมีชื่อ เอ่อ
ครับท่านน่าจะชอบเกี่ยวกับพวก ดนตรีไทยนะครับ
ท่านชอบขลุ่ยเนาะ
ใช่
มีขลุ่ยมาถวายด้วยหรือว่าต้องเป่าขลุ่ย
นี่ของถวาย
อืม องค์ไหนท่านชอบขลุ่ย
ต้องดู ในประวัติ เลขอะไรครับ ยี่สิบสี่ สองสี่ สองสี่หลวงพ่อเกศวัดอินนะครับ พยากรณ์ไปที่ยี่สิบสี่ ไปที่ยี่สิบ นี้เราก็อยู่ที่ วัด บางเลนเจริญนะครับบางเลนเจริญจังหวัดนนท์นะครับชื่อวัดบางเลนนะครับ วัดนี้บรรยากาศดีมากนะครับ ร่มรื่นนะครับแล้วก็ทั้งพระทั้งญาติโยมน่ารักมากครับ friendly กันหมดเลย เคยมาถ่ายทำรายการครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ มาเอง แบบไปเวทหนึ่งครั้งได้รับการต้อนรับดีทั้งสองครั้งเลย วัดนี้จะมีหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับชื่อหลวงพ่อใหญ่นะครับ ชื่อท่านก็บอกเลยนะครับตรงๆเลยว่าวัด หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะครับคนก็จะมากราบไหว้กันเยอะขอพรประสบความสำเร็จเยอะนะครับแล้วก็ มีไอ้ไข่วัดบางเลนด้วย นะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์กันครับ เรามาไหว้หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์กัน นะครับ นะครับ ครับผม นะครับ เรามาถึง ตรง หลวงพ่อใหญ่แล้วเราก็ต้องมาไหว้ หลวงพ่อใหญ่กันนะครับแล้วก็ถือโอกาส ปิดทองหลวงพ่อใหญ่นะครับ ปิดทองนะครับ ปิดทอง หลวงพ่อใหญ่นะครับ ปิดที่ดวงตานะครับ จะได้มองเห็นธรรม มองเห็นสิ่งดีๆนะครับ สิ่งที่มีประโยชน์กับชีวิต สิ่งไม่ดีก็จะไม่มอง หูก็รับฟังแต่สิ่งดีๆนะครับ รับฟังเสียงดีๆ ตักเตือนเรานะครับ แล้วก็ ปาก พูดแต่สิ่งดีนะครับ มีคนรัก มีแต่คนรัก แล้วก็พูดดีๆถึงเรา เงินและทอง